รถคันสุดท้าย ลานประมูลข้างโรงพักวันนี้เปียกแฉะไปด้วยน้ำฝน เสียงล้อเหล็กเก่าๆของรถเข็นลากไปกับพื้นคอนกรีตเสียดสีกับเสียงฟ้าแลบเป็นระยะ ขายเริ่มต้น 5,000 บาท เสียงเจ้าหน้าที่ประกาศก้อง การยืนลังเลอยู่ตรงนั้น สายตาจับจ้องไปที่รถเก๋งโตโยต้าสีดำคันหนึ่ง มันเก่าไปหน่อย มีรอยถลอกตรงบังโคลน ไฟหน้าข้างหนึ่งร้าว แต่โดยรวมก็ยังดูดี ราคามันถูกเกินไป แต่ในสายตาคนเงินน้อยอย่างการ มันคือโอกาสที่หาไม่ได้อีกแล้ว ข้างๆเขา ชายแก่คนหนึ่งกระซิบเสียงแหบพร่า คันนี้มีคดีติดอยู่ด้วยนะ <laughs> พอการหันไปมอง ชายคนนั้นก็หายไป เหลือเพียงเงาสะท้อนบนพื้นน้ำฝน เขายักไหล่ก่อนยกมือประมูลและชนะไป ไม่มีใครแข่งเลยแม้แต่คนเดียว เย็นวันนั้น การขับรถออกจากลานประมูล เสียงยางบดพื้นถนนเปียกน้ำดังก้องไปทั่วทาง ในรถกลิ่นอับเปรี้ยวปนสนิมเหล็กอบอวลไปหมด ถึงเปิดกระจกกลิ่นก็ยังติดอยู่ ขณะไฟถนนวูบวาบตัดกับม่านฝน สายตาของการเหลือบไปที่กระจกมองหลัง วูบหนึ่ง เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวเปียกโชกนั่งก้มหน้าอยู่เบาะหลัง หัวใจของการกระตุกวูบ เขาหันขวับไปมอง แต่ไม่มีใครเบาะว่างเปล่า เขาสะบัดหัวคิดว่าตัวเองคงเหนื่อยเกินไป แต่ในตอนกลางคืน เขาฝันเห็นตัวเองนั่งอยู่ในรถท่ามกลางความมืดสนิท เสียงเคาะกระจกเบาๆดังขึ้น การหันไปมอง เห็นมือซีดๆกำลังเคาะกระจกอย่างช้าๆ ก่อนจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาใกล้หู อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวนะ อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว การสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัวใจเต้นรัว เขารีบมองออกไปที่ลานจอดรถ รถคันนั้นยังจอดอยู่ตรงที่เดิม แต่เหมือนมีเงาคนกำลังก้มๆเงยๆอยู่ข้างใน เช้าวันรุ่งขึ้น เขาตัดสินใจล้างรถ เช็ดทุกซอกทุกมุมหวังจะลบทุกอย่างออกไป แต่ในขณะที่เช็ดกระจกหลัง ในภาพสะท้อนเขาเห็นตัวเองและเห็นเงาใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง หญิงสาว ผมยาว ผิวขาวซีด รอยยิ้มของเธอเย็นเยียบ ริมฝีปากของเธอขยับช้าๆ ฉันอยู่ตรงนี้ไง ฉันอยู่ตรงนี้ เธอเห็นฉันไหม เปรี้ย เสียงกระจกแตก การผงะหงายหลัง ล้มลงกับพื้น เขาลุกขึ้นตั้งหลักได้ก็ตัดสินใจขับรถหนีไปทันที หนีไปไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาขับไปตามถนนเปลี่ยวๆไปเงียบๆไม่มีบ้านไม่มีไฟส่องสว่าง จนสุดท้ายเขาจอดรถทิ้งมันไว้กลางทาง และเริ่มเดินหนีออกมา เดิน เดิน เดินแบบไม่หันกลับไปมอง แต่แล้วเสียงแตรรถก็ดังขึ้น ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ การหันกลับไป รถคันนั้นไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้ว เขาเริ่มวิ่ง วิ่งสุดแรงเกิด เสียงเครื่องยนต์คำรามตามหลังเขามาใกล้ขึ้นทุกที จนเขาสะดุดล้มลงกับพื้น พอเงยหน้าขึ้นมา รถเก๋งคันนั้นจอดห่างออกไปไม่ถึง 10 ก้าว หญิงสาวผมยาวโผล่พ้นกระจกหน้ายิ้มให้เขา และก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง เสียงกระซิบสุดท้ายก็ดังขึ้นอีก ตอนนี้เธอไม่ต้องอยู่คนเดียวแล้ว ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนเธอเอง